ทำเป็น interface
อ่า
เกี่ยวกับหน้า interface นะฮะ
ใช่
ซึ่ง ก็จะใช้ภาษา Java กับ
ใช่
C
ใช่ใช่ใช่ไหมภาษา Java กับ C
อ่า
แล้วเขาให้เขียนแก้ปัญหาอะไรเขียน
ครับ
interface แก้ปัญหาอะไร
เขียน interface ตอนมันจะมีให้ผมทำ interface กับทำเป็นโปรเจกต์เล็กๆ
ใช่
โปรเจกต์ต่อวงจรเล็กๆอะฮะ
อืมอืม
ไอ interface ก็แค่ทำเป็นชิ้นงานปกติไม่ต้องแก้ปัญหาอะไรแต่ไอโปรเจกต์ที่ผมต้องทำมันคือต้องแก้ปัญหา ที่ผมต้องคิดขึ้นมาเอง
อืมใช่ไหมแก้ปัญหาเราต้องคิดขึ้นมาเองก็นั่นก็คือ engineering แบบว่าลักษณะ
อ่า
engineering ตรงนั้นแต่ปัจจุบันนี้อย่างที่พี่บอกไปแล้วอย่างที่พี่บอกเสนอไอ้ตัว Quest เนี่ยแล้วก็ทุกคนก็รู้กันใช่ไหมว่าปัจจุบันนี้โปรแกรมเมอร์อย่างเดียวไม่ได้โปรแกรมเมอร์ก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษจริงไม่จริงในการแบบ actually write like business solving application apply ซึ่งต้าเจอในโรงเรียนเองเลยใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่ ใช่แล้วก็ต้องเขียนเป็น อ่า
อ่ะฮะ
เขียนเป็นข้อเสนอเขียน proposal อะฮะ
ข้อเสนอ ใช่ proposal
proposal ผมไม่รู้แปลเป็นไทยอะไร
proposal คือข้อเสนอทางธุรกิจ ฮะเห็นไหมเรามีทำ application solving เราทำ Java เราทำ interface เสร็จทำเป็น circuit เรียบร้อยก็ต้องเขียนเรียนภาษาอังกฤษเขียน essay ทางด้านทำ proposal จริงไม่จริง
ใช่
ใช่นี่คือสิ่งที่เราเรียนปกติใน
ใช่
New Zealand เลยใช่ไหม
ก็
ใช่
วิชานี้ใช่ฮะ
และใช่ใช่ วิชานี้เรียกว่าเป็นวิชาของอนาคตครับเพราะว่าพี่บอกเลยฮะทั้งเอเชียแม่งก็ยังไม่ get กันนะครับแต่พี่ get ก่อนก็คือแบบบอกได้เลยว่า future programmer มันไม่ใช่แบบผมเขียนแล้วเก่งอย่างเดียวครับคือแบบผมจะต้องมี apply linguistic global language ก็คือ English ในการที่จะแบบ bring business idea on the table
สารให้คนธรรมดาเข้าใจ
ใช่ New Zealand ก็เข้าใจก่อนจริงไม่จริงเพราะฉะนั้นพี่เคิร์กแนะนำเลยครับลูกหลานนะครับส่งไปเรียน New Zealand เลยครับรับรองรอดก่อนเลยฮะเพราะว่าเมืองไทยนี่ยังงมโคงอยู่เลยฮะโอเคนะครับ อันนี้ต้า confirm อันนี้ดีใจครับนะฮะที่พี่มีน้องต้าช่วย confirm ว่าสิ่งที่พี่เสนอเนี่ยใน quest ในการเดินทางนี่แม่งไปถูก100%แน่ๆ อันนี้จาก customer testimony เลยนะฮะว่าแม่งใช่เลยโอเค อ่าไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้วพี่ดีใจครับเพราะว่าพี่เชื่อ division แล้วพี่ว่ามันใช่มันคือโลกของอนาคตการศึกษาเป็นอย่างนี้แต่ว่า
อ๋อ
มันตรงพอดีเดะกับสิ่งที่น้องเรียนในโรงเรียนเลยไงเข้าใจไหมที่ไม่ใช่ในเมืองไทย
ครับ ใช่
อือฮึ
ใช่
อือฮึโอเค alright.